เอ ไอ แย่งงานคนไทย เราจะอยู่รอดหรือถูกทิ้ง นักท่องเที่ยวหายรายได้หด ไทยจะถูกเพื่อนบ้านแซง โลกแบ่งขั้วบีบให้เลือกข้าง ไทยจะยืนตรงไหนถึงได้เปรียบ The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก อูเวม อุกปอง ผู้นำด้าน Cloud Infrastructure ใหญ่ที่สุดในโลกจาก เอ ดับเบิลยู เอส ยู่เฉียงโจว สตาร์ทอัพ Black Lake Technology ผู้ปฏิวัติโรงงานจีนกว่า สามหมื่นสองพัน แห่ง รวมถึง Tesla และ L'Oreal ดรคาโดโซ หนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลด้าน Medical เอ ไอ ระดับโลก ผู้ร่วมก่อตั้ง Monai Open Source เอ ไอ Framework การแพทย์ที่ถูกใช้จริงในโรงพยาบาลทั่วโลก เจฟฟรีย์ แซก นักเศรษฐศาสตร์และที่ปรึกษาพิเศษ ยู เอ็น บนเวทีโลก เขาจะมาชี้ตำแหน่งที่ไทยควรยืนในศึกสหรัฐจีน ไบรอัน หยาง partner จาก บี ไอ จี ที่ทำงานร่วมกับ บิยัก อิงเคล สถาปนิกระดับโลก ผู้อยู่เบื้องหลังแลนด์มาร์คทั่วเอเชีย เมลินดา กูด ผู้นำทีม World Bank ที่สร้าง roadmap การเติบโตให้หลายภูมิภาค นิกเกเอเชียครับ ครั้งแรกของสื่อเศรษฐกิจญี่ปุ่น จะมาจับมือกับ The Standard กับ Special Session เปิดมุมมองว่าเราควรร่วมมือกันอย่างไร เพื่อให้ยืนเหนือเกมภูมิรัฐศาสตร์เอเชียครับ ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย รับ Next Frontier Playbook รายอุตสาหกรรม สร้างเครือข่ายผู้นำเพื่อเปลี่ยนอนาคตประเทศ บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event